เป็นบ้างครับน้องชาย พอใจผลงานไหมครับ
ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
ทำไมถึงไม่พอใจครับวันนี้
เพราะว่า ตัวเอง ทั้งหมดเริ่มปลายยกสี่ยกห้าครับ
อืแล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
มาดีครับแข็งแรงแต่ว่า
อืม
ปลายก็หมดเหมือนกันครับ
มั่นใจยกไหนครับน้องชาย
มั่นใจยกสี่ครับ
ยกสี่
ครับ
ลูกไหนที่เราทำได้
น่าจะลูกเดินเดินจับครับ
อืม
เดินจับ
มีจุดไหนที่ต้องกลับไปปรับปรุงให้ดีกว่านี้ไหมครับ
เรื่อง พละกำลังนี่แหละครับ
อืมชัยชนะเป็นไฟต์ที่ไหนครับไฟต์นี้
ไฟที่33ครับ
สาม ชนะ
33
33ไฟต์ติดเลยเหรอ
ไม่ครับไม่ติดผัดแพ้ผัดชนะ
อ๋อชกมา 33ไฟต์แล้วไฟต์นี้ชนะมา ไฟต์ที่ผ่านมาเป็นไง
ก็มีแพ้มีชนะบ้างครับ
มีแพ้ชนะไฟต์นี้ชนะได้แล้ว
ครับ
อยากมอบชัยชนะให้ใครบ้างครับ
มอบให้คนที่บ้านนะครับ
อืม
คนที่เชียร์ผม
อืมเราเป็นคนจังหวัด
สกลนครครับ
บอก FC ชาวสกลแล้วก็คนที่ติดตามเราหน่อย
ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ
ยิน